สวัสดีครับทุกคนนี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายของ
หน่วงไหมไม่หน่วง
Battlefield Week แรกนะครับ ก็เจอกันใหม่วันที่
โอเคไม่หน่วงใช่ไหม
14 ถึง 17 นะครับสำหรับ Battlefield ตอนนี้ผมก็ยังฝึกเมาส์อยู่นะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเป็น
เอ้ยอย่าระเบิดโอ้ย ขาว
The Final นะ
ขาว
ใครดาวไหม
Enjoy ครับ
มีหนึ่งผมชุบก่อนไอ้ผมแย่งชุบ
โอเค โอ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยผมวิ่งชุบผมวิ่งชุบ
อ้าโอ้ยพี่โอเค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  I'm fine แคนชานะขึ้นมาลูกขึ้นมา
ชุบหมดวิ่งชุบหมดทั้งสนามรบนี้น่ะ หมอเล่นเองตอนนี้หมอช่วยเอง มีใครล้มอีกไหม โอ้ย ลุกลุกสวย โอ้เหมือนมันไม่ต้องชาร์จเต็มก็ได้ว่ะพี่
เหี้ย กูก็โดดยิงเป็นเอเปกเลยฮัลโหล
เกมนี้โดดยิงแล้วเป้ามันไม่ตรง
อะไรนะ
เหมือนไม่ต้องชาร์จ
โอเค
เหมือนไม่ต้องชาร์จเต็มก็ชุบได้อะพี่ แค่กดคลิกซ้ายก็ปล่อยเลย
อ่า โอเค
หรือเปล่าไม่รู้นะลองดู
โอเค
เพื่อนล้ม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  ชุบชุบชุบ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
มาเกิดได้ไหมเกิดได้ไหมเกิดได้ไหมเกิดมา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 
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เออ
เกิดโอเค
ลุกขึ้นมาก่อน อย่าเพิ่งตาย
เยี่ยม
ลุกขึ้นมา เพื่อนล้มเพื่อนล้มชุบเพื่อนก่อน วู้ฮู้ เหรอ ลุก ลุกอ่ะไม่ติด
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยมาหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพื่อนล้มอีกแล้ว
โอ้ย
เอากล่องไปเอากล่องไปเอากล่องยาไป พี่ไหนพี่อยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ไอ้
ลุกลุกลุกเพื่อนลุก ไปทำภารกิจ เพื่อนล้มอีกแล้วโอ้มันกดตายไปแล้ว โอ้ย
แฮมทาโร่ อ๋อระเบิด
โอ้ย ลุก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 ให้หมดทุกคน คนต้องลุกมาทำหน้าที่ โอ้ยช่วยหมอด้วยหมอช่วยทุกคนแล้วเวลาหมอล้มใครช่วยหมอเออเพื่อนลากหมอแล้วสวย
อ๋อเฮียไตหมูครับตรงนี้
ไหนพี่อยู่ไหนฝั่งนู้นเหรอแต่บอก stick together แต่ไปอยู่ฝั่งนู้น
ไม่บอก
<laughs> ฮัลโหลไม่บอก
ผมไม่รู้ อ้าวทำไมมันถึงขึ้นแบบ
ชุบขึ้นมาใหม่ลุกมาทำหน้าที่ทุกคน ทุกคนจะต้องไม่ต้องเกิดใหม่หมอชุบเอง <laughs> ไม่ต้องยิงคนแล้ววันนี้ชุบอย่างเดียว เพื่อกดเรียก medic โคตรดังอะ
อันนี้มึงใครอ๋อกูเอง
เออ เพื่อนลุกขึ้นมา หมอก็หมอโยนย้ายกัน
<laughs> โอ้ย
เอ้ยพี่อย่าเพิ่ง
เออ
นี่ลุก
เราใช้อยู่นิ่งๆได้ปะมันจะไปเกิดแล้ว โอเค
เออ
<laughs> อยู่นิ่งๆตายเลย
เปลี่ยนกล้องผมได้ไหมเปลี่ยนกล้องผมได้ไหม
<laughs> แล้วพี่กำลังจะเกิดแต่น้อง
มันดีตรงที่มันดูก่อนเกิดมาดูกล้องเพื่อนได้ด้วยนะบางทีก็เห็น เพื่อนตายแบบนั้น
อันนี้ตายครับ เอ้ยสไน เออเออ
ผมนอนอยู่ใน site อ่ะ
เออ
ผมวาง bunker นี่แหละ โอ้ยมันยิงคมจังวะ ลุกขึ้นมา
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยกูจะโดนอะไรอ่ะ
ว้า
อ่ะ
ลุกเปล่าลุกเปล่าลุกเปล่า
โอเคกูตายละ
<laughs> หมอไล่ชุบแบบโคตรโหด ถ้าซื้อบ้านกันรอไปอีก20 ปี
แล้วผ่อนมากี่ปีวะ30 ถึง 40 ปีผ่อนยันแก่อะ
ไงแล้วก็ผ่อนอยู่ไปก่อนสิแล้วพอเราอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วค่อยไปซื้อ
อ๋อ เอา
โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ระเบิดเยอะไปหมดอ่ะ โอ้ย สวยพี่ ลุกขึ้นมาทหารเรืออะไรพันพลทหารลุกขึ้นมา เนี่ย เทรดกันช่วยกันเทรด
เราต้องแบบ เฮ้ยใครเข้าไปในบ้าน
<laughs> มันวิ่งผ่านเราไปได้ไงวะ
มี
ผมรีกระสุนหมดแล้วนึงนะ reload ได้ยินเสียงข้างบน โอ้โห
มึงใครอ่ะ
พี่ จะเข้าเกมแล้วนี่
อ๋อ
โอ้ย ระเบิดอะไรบูมบัมเซมเบ้ไปหมด โอ้ยอยู่นี่ โอ้ยอยู่ไหนวะมองไม่เห็น <laughs> เออ ไประเบิดมาตอนมันซ่อมอยู่โคตรเท่ แล้วพี่มีคนวิ่งวนไปกับพี่อินเดียเลยอะ
ใช่
<laughs>
พี่ถือลูกซองไล่มันอยู่
พี่เตยเข้ามาก่อน
แม
เข้ามาก่อน
่งเก่งมากน้องขอบคุณมาก
เอ้ย
แต่ทีหลังไม่ต้อง
อ้าวได้เรื่องโอ้ยยิงไม่โดน
หยอก
โบ
มาเล่นมาเล่น
ผมโบเลยเมื่อกี้พี่พูดอย่างนี้ทีผมโบเลย ไม่ชุบแล้วนะเมื่อกี้บอกไม่ชุบเอง
เฮ้ยชิมหน่อยครับ
ชุบยังไงพี่รถถังพี่ตายเลยพี่ตายเลยกดตายเลย
โอเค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 
เออรถถังอะ โอ้ยพี่ข้างหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายไปแล้วเนาะ
ไอตัวนี้ปิงมันไว้ดิปิงมันไว้ดิมันนอน เราออกเลยเนาะ <laughs> โอเค
บอกเกมอ่ะฮัลโหล
เพื่อผมไม่ได้หลุดเพราะเกมแต่ว่า
โอเค
Windows อัปเดต และแม่งก็ restart ให้เอง
เลิศไม่ได้เล่นครบตีสักที
เออไม่ได้เป็นครบตีอ้าไอ้ เฮ้ย